ยามคนครับผมพี่น้อง หาแนวกินแรงครับ
บูปลาบูทอง ปลาบูปลาบูหลายตัว
หากุ้งหาปลาไปก่อย
พี่ปูคนจวน ปูคน
มาพูดมา
โอ้คนคนนี้ยังใหม่อยู่เนาะนี่
มันอยู่เด้อตัวนั้นเขากินกู
อืม
ตัวน้อยปล่อยให้มันโตนะครับ
โถกูไว้เด้อจะได้
มันเป็นกับ
ตัวน้อย
ตัวใหม่กับตัวเก่าบ่จักนี่ยังใหม่ดีอยู่ตัว
ปลาซ็อกเกอร์
นะครับบรรยากาศครับผมพี่น้องบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ ง่ายๆครับผมหาแนวกินแรง
เอ้ย
หาแนว
กุ้งหน่อย
ยัง
กับข้าวกับแกล้มครับ
เนี่ยมึงเตี้ย
ยัง ได้กุ้งหน่อย ปล่อยไว้สีพอดีปิ่งแดงมึง
หัว
ปิ่งแดงไปเบิ่งมันหน่อยอยู่อ่ะ
ไปเลยเว้ย พยายามอยู่ไหนเยอะ
ตัวใหญ่หนาหัวปลาตัวใหญ่
บ่เอาเงี้ยงมามือหนาก่อน
แล้วเอายังมาสอนที่พอเจอเธอมันคือ
เงี้ยงแต่เงี้ยงไม่น่ามันเฮ็ดให้อยู่เงี้ยงตัวนั้น
ยังหน้ากาก
มันขาดเนี่ย